สวัสดีครับวันนี้นะครับ P-NET นะครับได้มีโอกาสมาติดมุ้งพับจีบนะครับสำหรับ ประตูที่มีความกว้างมากๆแล้วก็สูงนะฮะแล้วก็เป็นสีพิเศษด้วยสั่งทำสีนะครับก็คือโครงการโบตานิก้านะครับ ที่แถวถลางนะครับภูเก็ตอ่ะโอเคมาดูงานกันครับอันนี้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้จะเป็นประตูบานสลับนะครับเปิดได้สองทางครับแต่มุ้งเราทำแค่ครึ่งเดียวนะครับเพื่อประหยัดพื้นที่นะครับในการใช้แล้วก็เก็บนะครับแล้วก็เรื่องของ ราคาด้วยนะครับค่อนข้างจะถูกกว่าอ่ะโอเควิธีใช้ยังไงครับ นะฮะ บานที่หนึ่งนะครับ step ที่หนึ่งบานที่หนึ่ง นะฮะสังเกตว่าประตูค่อนข้างกว้างนะครับเป็นโครงการพรีเมียมนะฮะ นี่ครับ เป็นมุ้งรุ่นอิสระนะครับเปิดได้สองทางครับรางเต็มนะฮะ อ่ะทีนี้เบื่อเราอยากจะใช้มุ้งด้านนู้นนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับโดยการนะครับเลื่อนกระจก กระจกทั้งหมดเลยนะครับมาเลยสองผืนนะกระจกสองบานจะย้ายอยู่ฝั่งนี้นะฮะ อารมณ์อยากจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนการใช้นะครับอีกด้านนี้นะฮะ ก็ต้องการที่จะรับลงนะฮะมุ้งเลยเก็บไว้ตรงกลางครับแล้วก็เปิดใช้ นี่ครับ จะสังเกตว่า จะใช้ด้านนี้ก็ได้ครับในการนะครับลมก็จะผ่านนะครับ ถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ งั้นลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้เลยครับจาก P-NET ครับสวัสดีครับ